สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอ๋นค่ะแอนแนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen Stromtrak นั่นเองนะคะ ราคาตัวละที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ คันนี้สวยมากๆเลย เพราะว่าเป็นสีเทาดำนะคะ ใส่ชุดยกด้วยนะคะ มาดูว่าแต่งอะไรกันบ้างค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า วี หก เลยนะคะ Raptor สีดำด้านนั่นเองนะคะ และใส่กันชนด้านหน้าค่ะ เป็นกันชนหน้า Hamer นั่นเองนะคะ มีห่วงด้วยนะคะ มีแผ่นกันกระแทกด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนด้านบนค่ะอ่าด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สันจมูกเป็นสีดำด้านและโลโก้ของเขาเป็นรูปม้านั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ใส่ชุดแต่งได้เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะครอบไฟหน้าเพิ่มเติมเข้าไป คันนี้ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ เปลี่ยนปีกนก แล้วก็ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านแบบมีหมุดนั่นเองค่ะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ Offset ลบสิบแปด เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนบันไดข้างใหม่ค่ะ นี่เลย อ่าเขาเรียกว่าตัวนูนนะคะ เป็นคำว่า Stormtrak นะคะ ในรุ่นของ Stormtrak นะคะ บันไดข้างเป็นของ Hamer แล้วก็ครอบรอบคันนะคะ ใส่กันสาดเรียบร้อย และ rack หลังคาด้านบนนะคะ เอาไว้ใส่สัมภาระนั่นเองค่ะ ด้านท้ายนะคะ ใส่สติกเกอร์เป็นคำว่า Raptor นั่นเอง แล้วก็ roll bar ด้านท้ายนะคะ มาจากโรงงานเลยของเดิมนั่นเองนะคะ และไฟท้ายค่ะ ครอบอย่างสวยงามเลย ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ด้วยนะคะ ครอบฝาท้ายเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ เป็นสีดำนะคะ ทั้งชุดเลยและกันชนด้านท้ายนะคะ เป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เข้ากับตัวรถในรุ่นของ Stormtrak มาก ๆ เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รุ่น Stormtrak นะคะ มาแต่งแบบนี้ติดต่อแอนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถมาส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ